สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ สวัสดีวันปิดยอด นะครับผมสิ้นเดือนพอดีเลยนะ วันนี้แซมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ จะพามาดูรถที่โกดังเทพารักษ์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดของล่าสุดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา ร้อนๆเลย สิบห้านาฬิกาพอดีนะ รีวิวกันตอนร้อนๆนี้แหละ นะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับยอดปล่อยรถของแซมเดือนนี้ สิบแปด คันนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่เชื่อใจและมั่นใจในตัวแซม มาออกรถกับแซมนะครับผมแซมรับรองเลยว่าแซมดูรถให้ลูกค้า ทุกคนทุกคันแน่นอนรถเดิมบอกเดิมรถโดนบอกโดนนะครับผม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะ ฝากทุกๆคนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิป รถสวยๆ คลิปหน้าคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวแซมพามาดู ทางเข้าโกดังเทพารักษ์ก่อนเลยนะ เผื่อเพื่อนๆหรือ ลูกค้าหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับว่าโกดังเทพารักษ์ของแซมตั้งอยู่ตรงไหนนะ ถนนข้างหน้านี้ข้างหน้านี้นะ ข้างหน้านี้เลยคือถนนเทพารักษ์นะครับผมนี่นะ เนี่ยที่รถติดๆอยู่เนี่ยคือถนนเทพารักษ์นะ นี่ เอ่อถ้าเราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับ ก็คือเราก็จะไปเจอกับบิ๊กซีบางพีนะครับผม ตรงไปเนี่ยไปบางพีนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า เรามาตรงไฟแดงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกคลองขุดนะครับ โกดังเทพารักษ์จะติดกับธนาคารกรุงเทพนะนี่ธนาคารกรุงเทพนะติดกันเลยนะโกดังเทพารักษ์จะถึงก่อนธนาคารกรุงเทพนะครับผม จุดสังเกตนะครับจะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านี้นะครับ รั้วกำแพงจะเป็นรั้วกำแพงสีขาวนะครับประตูทางเข้าจะเป็นประตูอลูมิเนียมแบบนี้นะจะติดคำว่ารถดีเด็ดออโต้อยู่ด้านหน้านี้นะครับผมนะ ตรงแยกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราข้ามแยกไฟแดงนี้ไปนี่คือจะไปขึ้นทางด่วนพระรามสองหรือว่าไปบางปะอินนะถ้าเราเลี้ยวขวาไปเนี่ย เราจะไปมูลนิธิปอเต็กตึงแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะไปบางปูนะ มาไม่ถูกก็โทรมาหาแซมได้นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะเดี๋ยวแซม แชร์ในส่วนของ location ไปให้นะเดี๋ยวพามาดูเลยขวามือนี่คือรถที่เตรียมจะไปปรับสภาพทั้งหมดนะ ทั้งหมดเลย ตรงนี้เช่นกันนะครับผมที่เตรียมไปปรับสภาพนะครับนี่ ขายดีมากครับตอนนี้จะเป็นตัว E plus นะครับผม E plus นะเดี๋ยวแซมพาไปดูรถ ที่แซมคัดเอาไว้นะที่แซมแนะนำนะครับสำหรับกลุ่ม E plus นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้คือปี สองพันยี่สิบ นะ E พัทนี่คือปี ยี่สิบ นะครับนี่นะ นี่จะเป็นไฟหน้าเป็นแบบ โปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผม แล้วก็ คันนี้ลูกค้าแซมเองครับจัดไฟแนนซ์เพิ่งผ่านนะ เตรียมตัวที่นำไปปรับสภาพนะครับผมขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะ ด้านซ้ายก็คือเป็นในส่วนของเอ่อ ห้องรับรองลูกค้านะมีรถเข้ามาใหม่นะครับ สี่ถึงห้า คันน่าจะเกินอยู่มีอัลติสเข้ามาใหม่สามคันนะเดี๋ยวพาไปดูทีละคันเลย นะมาดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะอัลติสคันนี้ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะไมล์ สองหมื่น นี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ไมล์ สองหมื่น นะครับ ภายในดำแล้วนะ นี่ อ่าดู ภายในดำ ไมล์ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม กุญแจรีโมทมีให้ สองชุดนะครบนะ มาดูสำเนาเล่ม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี อ่าคันนี้แคปิตอลเหมือนเดิมนะ คันนี้สวยนะดูพวงมาลัยยังไม่ลอกเลยรถเพิ่งเข้านะราคายังไม่มาเหมือนเดิมนะสัปดาห์หน้าราคามา นี่นะ นี่ดู นี่นะ มาเดี๋ยวลองดูฝากระโปรงไปพร้อมๆกัน แซมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะคันนี้เบาะหนังสีดำดูปีกเบาะ ย่นนิดเดียวเองนิดเดียวนะรอยย่นอยู่นิดเดียว ปีกยังแข็งอยู่เลยนะครับผม มา ยางปี ยางติดรถนะครับยางปียี่สิบเอ็ดนะ มาลองดูในส่วนของ สภาพก่อนไปพร้อมๆกันเออสวยอยู่นะ นี่สวยอยู่กะโหลกอะไรสวย คานสวยอยู่นะครับนี่คานสวยนะ นี่ นี่หัวหัวน็อตไม่ล้มนะคานสวย เออสวยนะครับคันนี้สวยอยู่นะปียี่สิบเอ็ดโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ คันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมานะโทรมาเลยนะแล้วก็จะมีกลุ่มในส่วนของ หัวเดียวนะครับหน้าหมูป่าเป็นแบบตู้มีเนียมแบบนี้เข้ามาอยู่ สี่ถึงห้า คันนะครับตัวนี้นะจะมีทั้งปียี่สิบเอ็ดและปียี่สิบสองนะครับไมล์แสนกลางทั้งหมดนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน จนถึง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะล็อตนี้ได้ล้อผ่านะ แล้วแหนบเสริมแล้วนี่ล้อผ่าแบบนี้นะ แหนบเสริมจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมแหนบมันเสริมแล้วพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเลยนะ นี่แบบนี้นะ ตู้ก็เป็นตู้ มีเนียมนี่แบบนี้นะ คันนี้ รถล็อก เดี๋ยวแซมไปดูคันที่แซมถ่ายไว้ละ ไมล์แสนห้าเหมือนกันนะ แล้วก็มีเบนซ์ ดีเซลคันนี้นะ ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ สีขาวเพิ่งเข้ามานะครับผม ดูก่อน นี่เพิ่งเข้ามาไม่หนึ่งแสนสามพันกิโลเมตรนะ หนึ่งแสนสามพันเนี่ย เพิ่งเข้ามาคันนี้นะ อ่า อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะเบนซ์เพิ่งเข้ามา แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว Vios ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ไม่หนึ่งแสน สามหมื่นกิโลเมตร อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับ Vios คันนี้นะ ปี สองพัน สิบเก้า อ่ะภายในเบาะหนัง แล้วก็แผงข้างเนี่ยจะเป็นสีออก สีออก ช็อกโกแลตหรือไงเนี่ยนะ สีม่วงๆช็อกโกแลต ไม่อยู่ อ่ะดู แสนสามหมื่นกิโลเมตรนะครับ ปี สองพัน สิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้นะ Air Auto ด้วยนี่ นะครับ Air Auto หน้าจอเป็นแบบในส่วนของระบบสัมผัสละนะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งได้อีก เก้าพัน โลเนี่ยเนี่ยเข้าศูนย์มาแล้ว วิ่งได้อีกตั้ง เก้าพัน โลนะ ใช้สบายๆเลย เพิ่งเข้าศูนย์นะครับผม นี่นะ สวยๆครับ กุญแจหนึ่งชุดนะ คันนี้กุญแจหนึ่งชุดนะ นี่เพิ่งมานะ ยังไม่ต้องสอบถามราคานะครับ รถเพิ่งเข้านะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรหาแซมได้นะ เดี๋ยวแซมถ่ายไว้ให้ดูเนี่ย หมูป่าตู้มีเนียมนะ จะมีปี ยี่สิบเอ็ด กับปี ยี่สิบสอง นะ ถ้าเป็นสามเท่าธงนี่คือปี สองพัน ยี่สิบสอง นะ แต่ถ้าเป็น สามเท่ากระเชอนี่คือปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ แล้วก็มีในส่วนของตัว อัลติส สองคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถเพิ่งเข้านะ แปดศูนย์สี่สาม กับ แปดศูนย์สี่สอง นะครับผม รถเพิ่งเข้า ปี สิบเก้า นะครับผม สองคันนี้นะ ภายในเป็น ทูโทน อ่า นี่ ทูโทน นะ ปี หนึ่งเก้า นี่นะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับผม คันนี้นะ นี่ นี่นะ ส่วนอีกคันหนึ่ง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะ ปี สิบเก้า เช่นกันนะครับผม รถเดียวกันนะ ไมล์เข้มนิดนึงนะ คันนี้นะ แปดศูนย์สี่สาม กับ แปดศูนย์สี่สอง นะ นี่ นี่นะ นี่ คันนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงดูแล้วก่อน ดีกว่า ว่าสวยไหม มาเดี๋ยวลองดู อืม อืม ฮึบมา โอ้ คันนี้ที่แซมดูแล้วนะครับอันดับแรกเลย มีแกะฝากระโปรงมาเคลียร์สีแล้วนะครับแต่ฝาเดิมนะครับคันนี้มีแกะฝามาแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะ กระโหลกเดิมๆคานเดิมๆอยู่นะครับนี่คานเดิมๆอยู่ นะนี่คานเดิมๆนะครับ เนี่ยมีแกะฝามานะคันนี้มีแกะฝามานะแต่ถ้าคันปียี่สิบเอ็ด ไม่เคยแกะมานะครับผม มาเดี๋ยวไปต่อดีกว่า แล้วก็มีรถตู้เข้ามาสามเจ็ดเก้าหนึ่งลองดูซิเกียร์อะไรนะครับ สามเจ็ดเก้าหนึ่ง ปาด เกียร์ออโต้ ไมล์หกหมื่นห้านะครับเกียร์ออโต้ไมล์หกหมื่นห้านะ อืม รถปีเดี๋ยวแซมดูก่อน รถปียี่สิบ เท่าไหร่เอ่ยดูก่อน รถปียี่สิบสามนะครับปียี่สิบสามนะคันนี้ เกียร์ออโต้ปียี่สิบสามนะ อ่าปียี่สิบสามนะครับเกียร์ออโต้ไมล์หกหมื่นห้านะคันนี้นะ ไมล์หกหมื่นห้าเลยนะครับไม่ไมล์หกหมื่นห้าเอง นะเกียร์ออโต้นะคันนี้นะ ตอนนี้หัวเดียวเช่นกันครับปียี่สิบเอ็ดนะคันนี้ บางคันก็ราคาออกแล้วนะครับผมเพราะว่ารถก่อนหน้านี้ราคามาแล้วรถใหม่นี่ราคาไม่หนีกันแน่นอนนะครับ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันกิโลเมตรนะครับผมนี่ปียี่สิบเอ็ดนะ ปียี่สิบเอ็ดคันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับผม มาดูรถตู้คันนี้ต่อดีกว่าล็อก เดี๋ยวดูสิ สามเจ็ดสี่หก ล็อกไหม ล็อกแล้วไม่เป็นไรนะไม่ว่ากัน นะแล้วก็มีหัวเดี่ยว หัวเดี่ยวคันนี้ปีสองพัน ยี่สิบนะครับคันนี้หัวเดี่ยวปียี่สิบ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันราคาก็คืออยู่สามสี่เก้าไม่เกินสามเจ็ดเก้านะตัวเนี้ย นะครับผมนี่นะ นี่ มีรถตู้อีกเช่นกันนะนี่ก็รถตู้ ขอดูหน่อยเกียร์อะไรนะครับผม เกียร์ธรรมดาครับคันนี้นะ ไมล์ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรนะครับผม สำหรับคันนี้นะ แล้วก็คันนี้ก็เกียร์ธรรมดาอ้าวเกียร์ออโต้อีกแล้ว เกียร์ออโต้อีกแล้ว ปียี่สิบสามนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้คือปีสองพันยี่สิบสามนะ นี่ สามเจ็ด แปดเจ็ดปีสองพันยี่สิบสาม เฮ้ย ไม่สองหมื่นแปด ไม่สองหมื่นแปดเองคันนี้นะ ไม่สองหมื่นแปดแคปไว้เลยแคปไว้เลยนะแคปไว้เลย สามเจ็ดแปดเจ็ดนะครับไม่สองหมื่นแปดนะ พวกรถนี้คือเกียร์ธรรมดานะครับเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วอันนี้คือเกียร์ธรรมดานะ เข้ามาก่อนละ มีเกียร์ออโต้สองคันเองนะครับผม นะน่าสนใจครับคันสามเจ็ดแปดเจ็ดคันนี้น่าสนใจนะเกียร์ออโต้ไมล์สองหมื่นแปดนะครับผม คันนี้แซมถ่ายไว้แล้วนะสำหรับตัว หมูป่าตอนเดียวตัวนี้นะครับไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับคันนี้รถสวยปีสองพันยี่สิบสองเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะสำหรับคันนี้นะสวยนะบอกเลย รูปภาพเพิ่มเติมมาแคปมาได้เลยนะแซมถ่ายไว้แล้วเนี่ย เสริมแหนบพร้อมบรรทุกนะล้อผ่าด้วยนี่แบบนี้ เสริมมาแล้วนะครับผมปียี่สิบสองนะคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ E Plus ที่แซมมีแนะนำที่ โกดังเทพารักษ์นะแซมมีแนะนำอยู่สามคันเป็นสีบอลเงินทั้งสามคันนะ คันแรกครับคันนี้เลยสองสามสองศูนย์คันนี้เลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคันนี้นะ แซมมีรูปแล้วแคปมานะ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เร็วๆนี้น่าจะไปแล้วนะครับเนื่องจากพ่อค้ามาดูรถแล้วล็อกเอาไว้แล้วนะครับยังคุย อาจจะยังไม่ลงตัวตอนนี้ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่ณตอนนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับผมสองสามศูนย์สองคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน รถเกรด A นะ แล้วก็คันนี้ก็แนะนำครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับรถเกรด A เช่นกันนะครับยังว่างอยู่สองสามสามเจ็ดนะครับ แล้วก็มีคันหนึ่งเดี๋ยวแซมพาไปมาหยุดคันนี้ก่อนแล้วกันไททัน มีไททันด้วยนะคันนี้ห้าแสนรู้สึก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน หนึ่งไงเนี่ยปีสองพันยี่สิบสองนะครับคันนี้ก็สวย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะไททันขับสองนะออโต้ขับสอง นะครับผม นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับแต่ ไมล์น่าจะเยอะนะครับไมล์น่าจะเยอะนะ แล้วก็นี่มีเพิ่งเข้ามาเช่นกันครับปียี่สิบสามไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะคันนี้ปียี่สิบสามรถสวยปิ๊งเลย รถสองปีเนี่ยเป็นในส่วนของตู้คาโก้ นะคันนี้นะ ราคายังไม่มานะครับผมนะ เนี่ย E พัทถ้าเป็น E พัทสีขาวถ้าลูกค้าสนใจสีขาวแซมแนะนำที่บางนาสองคันนะครับ เลขไมล์แสนสี่หมื่นเจ็ดกับแสนสี่หมื่นแปดแต่ไม่ใช่คันนี้นะแต่รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละ นะครับผม คันนี้ก็แนะนำอีกคันครับสองสามศูนย์หนึ่งคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะ คันนี้ยังว่างอยู่นะตอนนี้นะครับรถเกรด A เช่นกันราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ หมูป่าตอนนี้ปียี่สิบรถหมดแล้วนะครับมีแต่ปียี่สิบเอ็ดและปียี่สิบสองนะครับผมราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน จนถึง อ่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมในส่วนของราคานะ อืม มา โครงส้มตอนนี้ รถติดจองทุกคันแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาหาแซมส่วนตัวนะต้องรอรถล็อตใหม่หรือล็อตที่หลุดจองนะตอนนี้ไม่มีรถเลยลูกค้าหาเยอะมากๆนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะ คันนี้ก็ติดจองแล้วตู้คาโก้ไวมากที่นี่นะนอกจากแซมจะ แข่งกับเซลล์ ในระบบแล้วยังต้องแข่งกับทาง ช่องทางโน้นช่องทางนี้พ่อคงพ่อค้าอีกมันไปเร็วจริงๆนะครับผม แคปคันนี้ไม่สามหมื่นแปดนะ สามสี่เก้าปีสิบเก้านะสำหรับแคปคันนี้นะ นี่ นี่นะแคป นี่นะ มาเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะโซนนี้ก็ จะเป็นพวกกลุ่ม E พัทนะแต่คันนี้เลขไมล์จะเข้มๆหน่อย นะครับแต่ว่าแซมแจ้งก่อนถ้าไมล์แสนห้าขึ้นเนี่ยราคามันก็จะถูกลงนะถูกลงมา หนึ่งหมื่น บาท นะ มีคันนึงแนะนำเช่นกันสีขาวไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้า นะเดี๋ยวพาไปดู มา นี่คันนี้เลยนะครับ รถก็ตอนนี้ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นรถใหญ่ๆละจะเข้ามาวันหนึ่งก็ สามสี่ คันอย่างล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาคือเป็นกลุ่มอัลติสกลุ่มนั้นแหละ นะครับผม นี่คันนี้สวยครับสีขาวมุกนะครับถ้าสำหรับ E พัทสีขาวมุกคันนี้แนะนำครับและเลขไมล์ หนึ่งแสนห้ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะสำหรับคันนี้ ราคาคันนี้อยู่ ห้าแสน อ่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้สำหรับคันนี้นะ ราคาจะถูกลงมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะ แต่ถ้าเลขไมล์ต่ำกว่าแสนห้าจะราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ รถตู้ เอฟ ซี รถตู้เข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะ นี่นะ เดี๋ยวแซมพาไปดูทีเด็ดแนะนำอีกหนึ่งคันเลย แคปยกสูงเกียร์ธรรมดา ไมล์เก้าหมื่นเองนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ตอนนี้รถตู้เข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็ติดจองไปเยอะมากๆแล้วนะครับผม มาให้ดูเนี่ยซ้ายขวาของแซมไปรถตู้หมดเลย นี่นะครับ เห็นไหมรถตู้หมดเลย นะ ที่บางนาก็เข้านะครับ วันนี้ที่แซมเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นแคมรี่ที่เข้ามานะ แคมรี่ไฮบริดปี สิบเก้า ไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เข้ามา สีขาวมุกนะ แล้วก็เป็นสี่ประตูตัวเตี้ย เข้ามาเช่นกันนะครับผมเข้ามาสองคันนะ เนี่ยติดหมดแล้วเนี่ย อันนี้คือปี ยี่สิบ เนี่ยติดหมดแล้วนะ ถ้าปี ยี่สิบ ราคาไม่ข้ามเลขสามนะ แต่ถ้าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยราคาสามกลาง นะครับผม ส่วนกลุ่มสีส้มตอนนี้ราคา สามแสน กลางๆนะครับ ปี สองพันสิบเก้า สี่ประตูตัวเตี้ยนะ สีส้มแบบนี้ว่างอยู่นะ ไม่หลักหมื่น นี่นะ ราคา สามแสน กลางๆนะ ยังว่างอยู่ นะ แบบนี้นะครับผม เนี่ยโครงส้ม นะครับ ลูกค้าสนใจเยอะมากมากๆเลยครับ แซมมีออเดอร์ในมือก็ สามสี่ เจ้าแล้วหารถไม่ได้เลย นะครับผม ส่วนอัลติสก็มีปี ยี่สิบ ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ที่แนะนำด้านหน้าเมื่อกี้เนาะ รถเพิ่งเข้า นะครับผม มามาดูคันที่แซมแนะนำหนึ่งคันดีกว่าเป็นแคปแมนนวลนะ เนี่ยเนี่ยเตรียมส่งเลยนี่ลูกค้าแซมเองนะ นี่ลูกค้าแซมเองจากจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับคันนี้นะ เตรียมรับรถอาทิตย์หน้านะ ลูกค้าจองออนไลน์มาเลยลูกค้าแซมเองนะครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่เตรียมปล่อยอาทิตย์หน้านะ ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมคันนี้นะ นี่คันนี้แซมแนะนำครับบอกเลย แคปแมนนวล ยกสูงนะปี สองพันสิบเก้า กุญแจครบนะให้ดูกุญแจครบนะ ให้ดูก่อน สวยไม่สวยให้ดูเลย ไม่ตั๋วนะ เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะคันนี้ สวยมากบอกเลย รถสวยครับ รถปี สองพันสิบเก้า Smart Cab แบบ Carry Boy นะครับผม อ่ะ นี่ นี่นะ ดูสำเนาเล่มก่อน นี่ปี หนึ่งเก้า ชัดเจนนะ ลงเล่มมีหลังคาแล้วนะครับผม ราคาคันนี้นะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้นะ นี่ หน้าล็อกโคมีคันเดียวนะ แคปไว้เลยนะ คันนี้ทีเด็ดบอกเลยนะครับผม คันนี้นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม เดี๋ยวลองดูก่อน ให้ดูฝาโปร่งก่อน อ่า ดู เห็นไหม ฝาสวยๆเลย เนี่ย สติกเกอร์มอกแผ่นเพจต่างๆ สวยเลยนะ เห็นไหม ดูห้องเครื่องเลี่ยมนะครับ คันนี้แนะนำเลยนะ คันนี้แนะนำเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ ปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับ อ่ะ นี่คันนี้ รูปภาพเพิ่มเติมนะ โทรมานะ คันนี้แซมมีไว้แล้วนะครับผมนะ แคปโครงส้ม ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ เออ แซมลืมบอกไป ใครอยากได้ยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้ที่ไม่มีแครี่บอยนะ แต่เป็นปี สิบแปด นะ ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ส่วนตัวมาหาแซมนะ เดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะ รถกำลังจะมาแล้ว แบบนี้นะ แคปออโต้ปี สองพันสิบแปด สีบรอนเงินแบบนี้แหละ ไม่มีแครี่บอย แคปส่วนตัวมาหาแซมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวแซมหารถให้นะ อ่าแล้วก็จะมีคันที่แซมเตรียมปล่อยอีกเช่นกันนะครับ ลูกค้าจากเอ่อรู้สึกจะจากจังหวัดสุพรรณหรือเปล่าคันนี้ครับผมอ้าวไปไหนแล้ว นี่นี่คันนี้ คันด้านในนี้ครับผมสองหนึ่งหกเจ็ดลูกค้ารอรับรถแล้วนะครับชำระเงินเรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านแล้วสองหนึ่งหกเจ็ดคันนี้สี่ประตูตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดานะคันนี้ นี่เลยพร้อมส่งนะครับคันนี้พร้อมส่งแล้วนะ เนี่ยก็จะปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้จะมีอีกคันนึงนะครับ มีแครี่บอยแต่เป็นแครี่บอยนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทักมานะ เดี๋ยวแซมส่งรูปภาพให้ดูนี่ แบบนี้แหละ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก็บงงเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผม มากลุ่ม มิว เอ็กซ์ บ้างดีกว่า มิว เอ็กซ์ คันที่ว่าง คันนี้แซมแนะนำนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดหก คันนี้นะ เลขไมล์อยู่ หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น นี่แหละ ปี สองพันยี่สิบ สามพัน ซีซี โฟร์ wheel นะครับ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ นี่นะ คันนี้นะ ว่างอยู่นะ คันนี้ว่างอยู่ แปดสี่เจ็ดเจ็ดหก นะ แล้วก็คันนี้น่าจะหลุดจองนะ เขาน่าจะเฉยๆนะ แต่ยังไม่หลุดนะ เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะ คันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ เผื่อหลุดจองนะ ยังไงใครแคปมาก่อนก็ได้นะ ถ้าหลุดจองแล้วเดี๋ยวแซมบอกนะ ถ้าเกิดใครหา สี่ ประตูตัวเตี้ยแบบนี้อยู่นะครับผม ใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกคันนึงเนี่ย ไม่แน่ใจว่าลูกค้าผ่านไฟแนนซ์แล้วหรือยังนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ยางแบน ไมล์ สองแสนสอง ราคาสามกลางเนี่ยคันเนี้ย เนี่ยคันนี้แต่ยางแบนอยู่ ต้องจัดการให้เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น เอ้ย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสน ไม่ข้าม สามแสน กลางนี่แหละ ยังไงทักมาแล้วกันนะครับผม โอเคประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็สิ้นเดือนละ วันสิ้นเดือนวันปิดยอดพอดีนะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับยอดปล่อยรถ สิบแปด คันของแซมเดือนนี้นะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวต้นเดือนเดี๋ยวแซมจะเข้าไปที่โกดังบางนาพาไปดูรถที่โกดังบางนาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากเบอร์โทรด้วย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมทุกๆคนไปแล้วขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ